ที่เหมือนอิ่มบุญนะครับเพราะว่าเป็นกฐินที่ คนเยอะแต่มีความเงียบสงบครับ นะครับไม่มี ผมไม่ได้บอกไม่ได้ต่อว่าว่าไม่มีมหรสพนะครับเพราะว่าผมก็ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งดี ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า พวกเราใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องปรุงแต่งเยอะมากนะครับผมเคยอยู่หนองคายเนี่ย ดูบั้งไฟพญานาคเมื่อไหร่นะครับปวดหัวแต่เรื่องประทัดกับเรื่อง อะไรต่างๆพลุที่มันไปแทรกแซงของธรรมชาติที่ขึ้นอย่างสวยงาม นะครับแล้วก็บางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุตกใส่ไปในเสื้อของผู้มาร่วมงานก็เคยเจอนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการ ทำบุญที่พวกเรามีจิตใจเงียบสงบดีนะครับ ที่มาที่ไปก็คงจะเป็นคล้ายๆว่าเราอยู่ในเขตเดียวกันนะครับทำงานร่วมกัน นะครับซึ่งเรียกว่าเขตนครชัยบุรีนะครับก็นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และก็สุรินทร์นะครับเผอิญก็ ตั้งใจไว้ว่า เราไม่ได้ยึดถือเรื่องตัวเลขเท่าไหร่นะครับเอาว่าปีหนึ่งได้มาทำบุญร่วมกันครั้งหนึ่ง นะครับก็เอา ช่วงกฐินตอนนี้ก็ทำมาเพื่อนผมมาโชคดีนะครับปีแรกก็ ท่าน สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาในแพทย์วิชัยนะครับก็รับเป็นภาระด่วนๆที่นครราชสีมาแห่งแรกนะครับแล้วก็ปีที่2ก็มาทอดที่ ใกล้ๆกันนะครับที่พนมดงรักจำชื่อวัดไม่ได้แต่ว่าปีที่แล้วในฝนตกทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับห่างกันอยู่ไม่ถึง10 กิโลเนี่ย นะครับแล้วก็ ปีที่3ก็บอกว่าเอาบุรีรัมย์กำลังคิดอยู่ระหว่างชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ ก็โชคดีคือผม ไม่ได้ยกย้ายปีหน้าก็ชัยภูมินะครับ <laughs> นะครับปีนี้ก็เป็นบุรีรัมย์และของตรงไปตรงมาก็ไม่มีอ้อมค้อมอะไรนะครับใจจริงๆก็อยากจะ ไปทอดแถวๆทางเหนือๆนะครับเพราะว่าจะได้เป็นศูนย์รวมนิดหนึ่งแต่ท่านสาธารณสุขจังหวัดบอกเอาทางนี้แล้วกัน ตรงใกล้ชายแดนนะครับบ้านกรวดนะครับนี่ก็ ทั้งหมดนี้น่าจะต้องขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคุณหมอสมพงษ์นะครับนะที่ได้เลือกวัดนี้นะครับและผมเองก็ที่จริงผ่านไปผ่านมาตรงนี้หลายครั้งนะครับตั้งแต่ตอนช่วงเกิดเหตุการณ์ชายแดน ก็ มาวนเวียนอยู่แถบนี้แล้วก็มาเยี่ยมน้องๆแถบนี้อยู่บ่อยๆนะครับแต่ไม่เคยแวะมาที่วัดนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับซึ่งในวันนี้ก็มี ผมก็เห็นว่าพวกเรามาชุมนุมกันณที่นี้นะครับขอใช้เวลาแนะนำทีมที่มา ร่วมด้วยนะครับก็เอาเจ้าภาพก่อน